สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำกระท้อนแช่อิ่มค่ะ น้ำเปล่า 2 ลิตร ใส่เกลือ 2 ช้อนชา บีบมะนาว 3 ลูก นำกระท้อนมาปอกเปลือก แช่น้ำเกลือ มะนาวที่เตรียมไว้ ประมาณ 1 ชั่วโมง ตั้งหม้อ เทน้ำเปล่า 2 ลิตร ใส่เกลือ 1 ถ้วย แล้วคนให้ละลาย พักไว้ให้เย็น ล้างกระท้อนให้สะอาด แล้วนำมาบั้ง ใช้จานหรือเขียงเล็กๆ นวดเบาๆ แล้วนำใส่ภาชนะที่มีฝาปิด ใส่น้ำเกลือ ปิดฝา ดองไว้ 1 คืน ต้มน้ำ 2 ลิตร ใส่น้ำตาลปี๊บ 1 ถ้วย น้ำตาลทราย 1 ถ้วยต่อคนให้ละลาย พักไว้ให้พออุ่นๆ ใส่น้ำเชื่อมที่เตรียมไว้ปิดฝานำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 3 วัน สามารถรับประทานได้ค่ะ